ผมไปเห็นตัวเองในคอนเทนต์นะฮะ บางคอนเทนต์นะ แล้วก็ไปนั่งจับผิดตัวเอง จับผิดตัวเองว่าพูดผิดคำไหนอะไรเงี้ย ไปเจออยู่สองคำนะครับ เป็นคำที่มีสามพยางค์แล้วผมเน้น stress เสียงหนักผิด ต้องขอโทษอย่างแรงนะฮะ so sorry เลยนะ ก็เลยจะมาแก้ให้ในคลิปนี้นะฮะสั้นๆ คือก่อนหน้านี้ไม่ว่าใครจะเคยดูเคยเห็นคลิปผมจากที่ไหนก็แล้วแต่นะฮะแล้วเจอสองคำเนี้ย ผมจะมาแก้ให้ตรงเนี้ยนะว่ามันออกเสียงว่ายังไง คือคำว่า official official ที่เป็นทางการ มันต้องหนักที่หนัก stress เสียงหนักที่คำว่า fee official ไม่ใช่ official ผมมันจะพูดคำนี้ผิดนิดนึงนะต้องเป็น official เป็นทางการ กับอีกคำหนึ่งคือ adventure adventure เห็นไหมผมมักจะชอบพูดผิดเป็น adventure so crazy มากนะชมตัวเองนะฮะก็แก้แล้วกันนะก็คือเปลี่ยนคำว่า official เป็น official เป็นทางการแล้วก็ adventure เปลี่ยนเป็น adventure stress เสียงหนักที่พยางค์กลางพยางค์ที่สองโอเคนะฮะ เดี๋ยวถ้าไปเจออะไรผิดพลาดไปอีกผมจะมาแก้ให้ใหม่นะครับ ดูคลิปนี้แล้วจำเอาไว้ให้ดีนะครับ official adventure ตามนี้เลยครับ มีคำอยู่อีกคำหนึ่งนะครับ ที่ผมมักจะพูดผิด ก็คือ stress เสียงอะเน้นเสียงหนักผิดอะว่างั้นเถอะนะ ก็คือคำว่า spectacular นะ spectacular นะ spectacular นะฮะออกเสียงผิดนิดนึงนะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็มาแก้ให้แล้วกันคำว่า spectacular หมายถึงงดงามวิจิตรสวยงามก็มีความหมายคล้ายๆ beautiful นะ spectacular นะฮะหนักที่คำว่า tech spectacular อะไรประมาณนี้นะคำนี้ออกเสียงเช่นนี้นะครับ เวลาผิดอะไรผมมาแก้ให้แล้วกัน เพราะว่าต้องยอมรับว่าเวลาผมไปตามที่ต่างๆ เนี่ย ผมจะแบบด้นสดอะไม่มีการเตรียมสคริปต์อะไรเงี้ยมันก็จะมีผิดพลาดบ้างอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะในโอกาสไหนก็แล้วแต่ถ้ามีคำไหนผิดพลาด ผมก็จะมาแก้ให้แล้วกันนะฮะนักเรียนจะไม่ด่าผมทีหลังว่าสอนผิดๆอะไรเงี้ยนะออกเสียงก็ผิดไม่ถูกอะไรเงี้ยนะฮะก็มีบ้างครับต้องขออภัยนะฮะผมจะมาคอยแก้ให้เรื่อยๆแล้วกันนะถือคติว่าผิดเป็นครูนะฮะผมจะเป็นครูแล้วผมก็ผิด แล้วผมก็จะทำให้นักเรียนดีขึ้น สอนให้นักเรียนนั้นทำได้ถูกต้องไม่ต้องมาผิดพลาดอย่างผมนะฮะโอเคจำไว้นะฮะ spectacular นะ spectacular นะสวยงามงดงามวิจิตรเดี๋ยวให้อ่านเขียนซับให้อีกทีหนึ่งโอเคครับ มีคำอยู่อีกคำหนึ่งที่ผมค้นพบว่าตัวเองพูดผิดนะฮะ หลังจากที่ไปดูดูมา <laughs> ไปตามตามไล่บี้มาเนี่ยฮะ ก็คือคำว่าพัฒนา พัฒนานะฮะ มันต้องออกเสียงว่า develop develop นะฮะ มันต้องหนักเสียงที่คำที่เสียงกลางคือ develop ไม่ใช่ develop นะนี่ก็คืออีกความผิดพลาดหนึ่ง นั่นจะแสดงให้เห็นว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยคำที่มีสามพยางค์ส่วนใหญ่จะเน้นเสียง stress ที่เสียงกลาง ผมผิดพลาดที่จุดเดิมทุกคำเลย <coughs> สังเกตดูนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือความผิดพลาดที่ดีเหมือนกันทำให้เราได้มีแบบอย่าง เวลาเจอคำที่มีสามพยางค์ให้ระวังว่าส่วนใหญ่จะออกเสียงหนักที่คำที่พยางค์กลางนะฮะ develop พัฒนานะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคำนาม development นะฮะก็ต้องเป็น development stress ที่พยางค์เดียวกันนะครับ โอเค ก็ตามนี้แล้วกันก็จำไว้แล้วกันคำสามพยางค์ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ก็มีบ้างส่วนน้อย แต่ว่าให้ระวังที่พยางค์กลางนะตามนี้ครับ